กลุ่มคริสตชนเล็กๆของเรา หลายปีแล้วจำไม่ได้หมออาร์ต ขึ้นบ้านใหม่แล้วเราก็ไปทำวิชาบ้านหมออาร์ตไปเสกกันนะ กี่ปีแล้วครับ
น่าจะสี่ห้าปีแล้ว
นะจากบ้านหมออาร์ตก็มาบ้านคุณหมอสุทัศน์นะก็ขึ้นบ้านใหม่แล้วเราก็ไปเสกกี่กี่ปีสองปีมั้งหมอสุทัศน์สองปีนะโอ้วันนี้ดีใจนะกลุ่มของเรา วัดนบุญเปาโลกับใจก็มารวมกันเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็มาขอพรพระเสกบ้านให้กับพี่พี่บูลพี่สุนันท์ วัดเรามีเอกลักษณ์พิเศษหลายๆอย่าง อันดับแรกเลยที่พ่อเคยบอกเรื่อยๆวัดอื่นๆในมิสังเป็นวัดที่มิสังสร้าง ใช่ไหมใช่ นะ มิสังสร้างแต่วัดนบุญเปาโลเนี่ยเป็นวัดที่สัตบุรุษสร้าง อันนี้ต่างจากทุกวัดเลยนะในสังฆมณฑล แล้วก็เป็นวัดที่มีที่ดินมากมายใหญ่โต ใหญ่ที่สุดในมิสัง นะ วัดเราก็มี เอกลักษณ์ของเราหลายเรื่อง เป็นวัดเดียวนะเจ๊ตู่ใช่เปล่าเจ๊ตู่เนี่ยเป็นผู้ที่ไปทุกวัดกับเหมือนกับอาจารย์ธัญญาไปทุกวัด วัดเราเป็นวัดเดียวเวลามาร่วมมิสากันเจอหน้าสวัสดีตัวเล็กตัวน้อยอ่ะเราหวัดดีทักทายกัน วัดเราเป็นวัดเดียวที่มีเอกลักษณ์พอเข้ามาถึงในวัดเสร็จต้องช่วยกันเปิดหน้าต่าง ทำนู่นทำนี่ดูเหมือนทุกคนเป็นคนจัดวัด นะมาช่วยกันทำนู่นทำนี่ แล้วก็วัดเรา ไม่มีใครมีหน้าที่ประจำ พอจะมาเริ่มมิสาเอาเดี๋ยวใครอ่านบทอ่านเดี๋ยวใครจะทำตรงนู้นตรงนี้ก็แบ่งหน้าที่กัน ใช่ไหมเจ๊โต และเอกลักษณ์ที่น่าประทับใจอีกเรื่องหนึ่งของวัดเราคือ ใครขาดวัดมักจะต้องมีการลา นะเออเดี๋ยวนี้เรามีรายกลุ่มก็จะลาแล้วก็บอกเหตุผลนะ เออไม่อยู่มาร่วมมิสาไม่ได้ไปนู่นไปนี่ไปธุระที่นู่นที่นี่งั้นวัดเราเนี่ยแม้มันเป็นวัดเล็กๆนะแต่ดูเหมือนว่ามันมีกิจการเยอะ แล้วก็ไอ้สิ่งที่ภายนอกดูเหมือนเป็นวัดเดียวนะเพราะน้ำที่ตำรวจทุกคนเขามีเสื้อทีม แล้วเสื้อทีมนี่แม่งเปลี่ยนทุกปีด้วย <laughs> นะ ได้อาศัยเอ่อ พี่ไปบูเอ่อพี่พี่บูลพี่สุนันท์เนี่ยเปลี่ยนให้ทุกปี ไล่กันไปตามสีแต่ละปีปีไหนสีไหนมาแรงนะก็อันนู้นอันนี้ก็จัดไป วันนี้เรามาเสกบ้าน พ่อเคยบอกกับหมอสุทัศน์เอาไว้ว่า ในชีวิตของลูกผู้ชาย ในหนึ่ง ในหนึ่งชั่วชั่วชีวิตเนี่ย ขอให้ได้ปลูกบ้านสักครั้ง แล้วมันจะรู้ว่ายุ่งชิบหายเลย แล้วมันจะรู้เลยนะว่ายุ่งชิบหายเตรียมไอ้นู่นไอ้นี่เสร็จนะ แล้วก็ไอ้บ้านทุกหลังก็จะเหมือนกันหมดใช่ไหมพี่สุนันท์กระเป๋าหลัก พอเริ่มทำกับตอนจบเนี่ยไม่โทรหล่นหาย
บาน
อ่ามันบานไปเรื่อยนะพอเราเริ่มทำลูกคนนี้ก็อยากได้ตรงนั้นไอ้คนนั้นก็อยากได้ตรงนี้เอาก็ต่อก็เติมก็อะไรก็ว่ากันไปกว่าพอจบทีพ่อบ้านหรือแม่บ้านคนที่ควักก็รู้สึกหายใจยาวๆเลยเออจบสักที แต่มันก็ไม่มีคำว่าจบ นะมันก็ต้องทำนู่นทำนี่กันไปเรื่อยๆ วันนี้เราสมโภชพระจิตเจ้า ถ้าในพระธรรมเก่า จะพูดกันถึงว่า มีเป็นยุคยุคนะพระธรรมเก่ามียุคประกาศก มียุคผู้นำจิตวิญญาณ มียุคกษัตริย์ แล้วเวลาที่ถึงยุคกษัตริย์นะ พระเจ้าก็ เลือกคนคนหนึ่งที่จะมาปกครองประเทศเพราะชาวอิสราเอลเร่งร้อนขอผู้นำอยากได้เป็นกษัตริย์เหมือน บ้านเมืองอื่นเหมือนกับชนกลุ่มอื่น แล้วพระพระเจ้าก็บอกผ่านมาทางประกาศกว่าให้กษัตริย์ใหม่เนี่ยขอพรได้เรื่อง นะ กษัตริย์ขอพรอะไร ขอพรให้มีสติ วิธีคิด ขอองค์พระจิตเข้ามาอยู่ในตัว พี่น้อง ในชีวิตของเราเนี่ย พระพรของพระจิตทำงานอยู่ในตัวเรามากมาย มากมาย วัดเราเป็นวัดเล็กๆแล้วพระพรพระจิตเนี่ยอยู่ในตัวเรา ขึ้นอยู่กับว่าเราจะกระตุ้น ไอ้ ศักยภาพในตัวเราเนี่ยให้มันออกมาได้มากขนาดไหน เอ๊ะวันนี้ลูกว่ามาหรือเปล่า ไม่ได้มานะอ่ะ ถ้าลูกว่ามาเนี่ยนะวันนี้พี่ตูนอาจจะไม่ได้อ่านบทอ่าน นะพี่ลูกว่าก็จะมาอ่านเสียงชัดแจ๋วนะ นึกถึงลูกว่าเวลาเล็กๆนะเริ่มพอเริ่มอ่านได้อ่ะก็เริ่มมาอ่านมวลชนเอาข้อเดียวก่อน ใช่ไหมใช่เดี๋ยวตอนนี้ได้ข่าวว่าผักหวานก็เริ่มอ่านได้แล้วนะ ใครจะไปนั่งนึกวันนี้วัดของเราเล็กๆเรามีนักอิเล็กโทรนเป็นของเราเองแล้ว เราไม่ต้องยืมตัวจากวัดอื่นมา ฉลองวัดก่อนหน้านี้สามสี่ปีที่แล้วจำได้ไหมเราไปยืมตัวมาจากบ้านโป่งนะเอาแล้วกระเบื้องแล้วก็จากไอ้ที่มาก่อน หลักห้าหลักห้า ชะเอมมาที่อยู่หลักห้าเนี่ยมาก่อนเดี๋ยวนี้เรามีของเราเองแล้ว นะ ต่อไปเราก็จะมีของเราเองอีกหลายๆเรื่องเป็นศักยภาพที่องค์พระจิตอยู่ในตัวพวกเราทุกๆคนขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้โอกาส พัฒนาสิ่งเหล่านี้ในตัวเราไหม วันนี้เราฟังพระวาจาพระเจ้า พูดถึง นักบุญเปโตรออกมาเริ่มประกาศ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะสัปดาห์ที่แล้วเราสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์ สมัยเด็กๆก็จะเรียนคำสอนว่าพระเยซูเจ้าก่อนเสด็จขึ้นสวรรค์ก็สั่งงานบรรดาสานุศิษย์สาวกไว้สามข้อข้อที่หนึ่งทุกคนมีหน้าที่สอนเรื่องของพระองค์เป็นการสอนคำสอน ประกาศข่าวดีหนึ่งสอนคำสอนสองสองปกครองกลุ่มคริสตชน สามโปรดศีลศักดิ์สิทธิ์ พอมาถึงสัปดาห์นี้เราสมโภชองค์พระจิต วันนี้เป็นวันสำคัญของพระศาสนาจักร ตรงที่เป็นวันเริ่มตั้งพระศาสนาจักร สมโภชองค์พระจิตเนี่ยนะ เป็นวันที่เริ่มตั้งพระศาสนาจักรแล้วพระศาสนาจักรก็เริ่มงานอันแรกเลยที่เราฟังในพระวาจาวันนี้คือเริ่มงานออกประกาศสอนและอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ก็เริ่มขึ้น ผู้สอน ที่ในบันทึกเอาไว้เนี่ยนะ อาจจะเทศสอนเป็นภาษาของชาวยิวภาษาฮิบรู ผู้ฟังมาจาก หลายสิบประเทศหลายสิบแคว้นแล้วทุกคนผู้ฟังก็แปลกใจว่าไอ้คนพูดเนี่ย พูดเป็นภาษาฮิบรูแต่ตัวเองพูดอีกภาษาหนึ่งแต่ทำไมเราเข้าใจ เข้าใจในสิ่งที่เขาพูด เป็นอัศจรรย์ขององค์พระจิต ซึ่งได้เริ่มกระทำและก็ถูกบันทึกเอาไว้ในนี้ พี่น้อง วันนี้เรามาร่วมยินดีกับพี่พิบูลพี่สุนันท์และก็ครอบครัว แล้วก็ร่วมยินดีกับกลุ่มคริสตชนของวัด กลุ่มคริสตชนของวัดนักบุญเปาโลตรงนี้ ไม่ใช่เป็นชื่อนักบุญเปาโลธรรมดานะ เป็นชื่อนักบุญเปาโลกลับใจ กลับใจคือเกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิต และทุกครั้งที่เวลาเราพูดว่ากลับใจเนี่ย ใจความความหมายเนี่ยมันมักจะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เป็นไม่ดีมาสู่สิ่งที่ดีกว่า นั้นกลุ่มคริสตชนของวัดเราเนี่ยมีนามมาชื่อนักบุญเปาโลกลับใจ ก็เป็นหน้าที่ที่พระพรของพระฝากของเราฝากให้เราเนี่ยทุกๆคนทุกๆครอบครัว มีหน้าที่ไปแพร่ธรรมสอนคำสอน มีหน้าที่ให้ในครอบครัวของเราเนี่ย ดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเหมือนกับปกครองคริสตชน และท้ายที่สุดเป็นผู้ที่นำความรักแห่งพระพรพระเจ้าเหมือนศีลศักดิ์สิทธิ์ไปยังทุกๆคน นั้นในวันนี้ เรามาร่วมใจกันในบูชามิสาขอพรพระในศีลมหาสนิท เพื่ออวยพรสถานที่แห่งนี้ทุกคนอาศัยหน้าที่นี้แล้วก็ให้พระพรของพระอยู่กับเราทุกๆคนเป็นพิเศษ